สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่โดนัทคิตตี้นะคะพ.ศ. 2015
จ้า
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะแกะออกมาให้ดู
ซื้อมาจากร้านชวาค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มจะแกะออกมาดูนะคะ เพราะว่าฟิล์มก็ยังไม่เคยแกะออกมาเล่นเหมือนกัน ถ้าไม่แกะ tag ออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ไม่สามารถแกะสกุชชี่ออกมาจากถุงได้ และตรงถุงนะคะ
จ้ะ
ก็จะมีโฮโลแกรมบอกเป็นรูปคิตตี้นะ จะเป็นทรงเหมือนโดนัทคิตตี้ เป็นรูปคิตตี้
มีโบด้วย
ด้านหลังนะก็จะมีลายเส้นเขียนว่าซาริโอ นิ่มมาก
ฟิวต้องดมกลิ่นก่อนเป็นขั้นแรก
หอมขนมปัง
กินขนมปังเลย ข้างหลังของสกุชชี่นะคะ เป็นสีเหมือนขนมปังเลยค่ะ ข้างหน้าเขาก็เป็นเหมือนซอสสตรอเบอรี่ราดอยู่นะคะ แล้วก็มี ซอสช็อกโกแลตด้วย แล้วก็มี โบของคิตตี้นะคะเป็นสีแดง
เหมือนจริงมากเลยนะ
เหมือนโดนัทเลย รูปทรงเป็นคิตตี้
พี่ว่ามันนิ่มดีนะ
จะ
ไม่ค่อย slow นะ แต่ว่ามันนิ่ม
นิ่มน่ารักมาก เหมือนโดนัทเลย หอม
แท็กนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ตรงสายตรงนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูเงาๆ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุกเสียบโทรศัพท์
จ้า
ใหญ่ขนาดนี้เสียบโทรศัพท์เอียงเลย ของแท้นะคะนิ่มมาก เดี๋ยวฟิล์มจะประกอบแท็กเข้ากับสกุชชี่นะคะ แล้วฟิล์มก็จะเสียบโทรศัพท์ให้ดู โอ้โห
นี่ พอแบบคุยอะไรปุ๊บเล่นได้ด้วย
คุยทีนี่เอียงข้างเลย
ไหนดู
หนักจัด
โอ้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 
สงสัยนะคะสกุชชี่โดนัทคิตตี้นะคะ จะใส่กับโทรศัพท์ไม่ได้ เพราะมันหนักแล้วก็ใหญ่มาก ตอนนี้นะคะโดนัทคิตตี้ของฟิล์มนะคะ รีวิวเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นโดนัทของกาฟิลนะคะ เดี๋ยว
แต่แน่นี่นะคะ คือสกุชชี่ของฟิล
ฟิล์มต้องกิน
นี่ของจริงเลย
ของปลอมแต่พี่แค่ใส่จานเฉย อันนี้มาใหม่ 2016 เลย ใจเย็นๆกับฟิล slow นี่ ปิ้ง
เดี๋ยวจะน้องฟิวนะคะจะมาโชว์ slow ให้ดู ชิง นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อันนี้เขาเรียกว่าสโลมาก
กุชิง ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
นี่อันนี้ก็สโล
slow หมดเลย นี่นะคะสกุชชี่เดินของน้องฟิวรุ่น Limited Limited พี่ฟิล์มน้องฟิล์มคิดว่ามันจะเป็นของจริงนะ
ไม่ กัดทำไมมันสกุชชี่ กาฟิลเดี๋ยวก็ท้องเสียกินอะไรเข้าไปเนี่ย
<laughs> ของจริ
มันเป็นสกุชชี่
งของจริง
เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวพี่กินให้ดูมันเป็นของปลอม ของปลอม
<laughs> ของปลอมจะกินได้ไหมเนี่ย
โดนัทอันนี้นะฟิล์มซื้อมาตอนเที่ยงเป็นของจริงนะไม่ใช่ของปลอมกินได้ ฟิล์มซื้อมาหลอกน้องฟิวนะ
ก็นึกอยู่ทำไมเปลี่ยนมาของจริง
บ่นสุดท้ายก็กินไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย
อันนี้ของปลอมนะ อันนี้ของ
จริง
กินได้ อันนี้กินไม่ได้นะ
<laughs>